เกษตรกรอย่างเรานะคะ อยากจะแนะนำตัวนี้นะคะ ตัวนี้กัปตันไตนะคะ หรือเขาจะใช้เชื้อรานะคะ เอามาแก้ปัญหาโรครากเน่านะคะ ใครที่แบบปลูกต้นไม้อยู่ดีๆ รากก็เน่าใบก็โทรมนะคะ แล้วก็ใบเป็นจุดเป็นจุดเป็นด่างๆนะคะ แก้ปัญหายากมากนะคะ ไม่อยากใช้สารเคมีนะคะ ในการที่จะพ่นนะคะ ใส่กับต้นไม้ของเรานะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเชื้อราอัดเม็ดนะคะ เป็นเชื้อ ที่ทำจากแลบเองนะคะปลอดสารเคมีนะคะ ก็จะเป็นอัดแท่งเป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใช้นะคะ เราสามารถดูอัตราส่วนข้างหลังได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ได้ทั้งแบบทุเรียนพืชสวนพืชไร่ใช้ได้หมดนะคะ หรือว่าเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ วิธีง่ายๆเนี่ยเราแค่เอานะคะ เม็ดของเขานะคะ ไปปลูกฝังกับใต้ดินนะคะ ประมาณขุดลงไปประมาณ 10 เซนแค่นั้นเอง แล้วปลูกรอบๆไว้กับต้นไม้ของเขานะคะ ไอ้ปัญหารากเน่านะคะ ใบที่เป็นจุดเป็นจุดนะคะ หรือว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับโรคพืชนะคะ ตัวนี้ก็จะแก้ได้ รับรองว่าตัวนี้นะปลอดภัยแน่นอน ถ้าหากใครอยากได้นะคะ ในตะกร้าเราปักไว้ให้คุณแล้วนะคะ บอกเลยว่าจะบอกราโรคพืชได้อย่างแน่นอนค่ะ